คุณผู้ชมครับเวลาเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวรถชนกันก็ต้องจอดเคลียร์กันเรียกประกันเรียกตำรวจมานะว่ากันไปตามกฎหมายไม่ใช่ว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วก็เหมือนกับว่าจะหนีจากจุดเกิดเหตุและสุดท้ายพลเมืองดีเขาไปห้ามดันไปชนพลเมืองดีจนเจ็บไปอีกแล้วจะจบกันยังไงอ่ะลองไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
ด้วยตรงนู้นที่มันชนผมรอบแรกใช่ไหมมีครับ
มีกล้องใช่ไหม
มีมี
คุณกุญแจรถอยู่ที่ผม
แล้วแล้วเราก็ตามมาใช่ไหม
ใช่ผมตามมันหนีตอนแรกมันนั่ง
แล้วเรามาช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมาช่วย
แล้วพอพี่เขาจอดดักคู่กับผมปุ๊บมันอัดผมเข้ารถกระบะพี่คนนี้เลย
อืม คนตัวไหมมันมีอะไรไหมไม่มีอะไรไหมฮะเฮ้ยเองรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องป่ะ
รู้เรื่องเปล่า
บอกเลยนักข่าวอยู่เลย
ฮะ คุณคุยกับกูปะล่ะ อ้าว
นี่นี่นี่ชาวบ้านกับผู้เสียหายช่วยกันจับตัวชายคนนี้ครับแกขับรถเก๋งแล้วเหมือนมีอาการเมาอ่ะนะกลางสะพานข้ามรถไฟซอยเนินพลับหวานครับที่หนองปลือบางละมุงชลบุรีเพื่อรอให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยมายังจุดเกิดเหตุหลังชายคนนี้ก่อเหตุชนแล้วหนีและยังขับไล่ชนพลเมืองดีที่มาสกัดไว้อีกก็เลยไปถามคุณยอดขวัญครับวัยยี่สิบสามปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตนเองขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านพักแล้วก็มาจอดซื้อ เข้าซื้อของบริเวณปากซอย มาดเยเลียสิบสี่นะฮะจู่ๆมีรถเก๋งคู่กรณีเนี่ยขับมาเฉี่ยวชนจนรถกระเด็นนะฮะ แล้วขับหนีอีก ตนก็เลย ขี่รถตามเรียกให้คู่กรณีจอด แล้วก็เหมือนกับเขาก็จอดแล้วก็ตกลงค่าเสียหายกันก็บอกว่าเขาจะคิดตังค่าซ่อมรถ ห้าพัน บาทแต่คู่กรณีพูดจาไม่รู้เรื่องคล้ายกับคนเมาแล้วขับหนีออกมาอีกอย่างรวดเร็วฮะก็เลยขี่ไล่ตามมาอีกครับพร้อมกับพลเมืองดีพอมาถึงกลางสะพานพวกตนก็ขี่รถขวางเอาไว้คู่กรณีเร่งเครื่องชนตั้ม เจ็บเลย ก่อนที่ชาวบ้านละแวกนั้นจะช่วยกันล้อมจับตัวฮะ ในขณะที่คนขับรถเก๋งคู่กรณีก็ยังโวยวายไม่เลิกด่ากราดไม่หยุดแถมยังหันไปถามตำรวจอีกว่าเป็นตำรวจจริงป่ะเนี่ย
อืม
จนตำรวจบอกเอาใจเย็นคุณไปสงบสติอารมณ์ก่อนไหม เดี๋ยวก็จะโดนลุมประชาทงประชาทัณฑ์ก็ให้หรอกมาเกี้ยวกากอะไรแบบนี้ ชนแล้วหนีทำไม นี่จากการสอบถามชายคนนี้อ้างว่าผมถูกคู่กรณีเรียกค่าเสียหาย ห้าพัน ครับผมไม่มีตังค์ ผมให้ได้แค่ หนึ่งพัน แล้วมันตกลงกันไม่ได้และอีกฝ่ายจะมาทำร้ายผมอ่ะผมก็ต้องหนีสิจนมาเจอคู่กรณีขี่ไล่ตามและจอดขวางก็เลยชนกันขึ้น ยอมรับว่าผมเมาแล้วขับรถจริงแต่ก็ไม่น่าจะมาไล่ทำร้ายกันแบบนี้นะเขาอ้างอย่างนี้ฮะลองฟังเขาหน่อย
ขนาดนี้ก็เมื่อกี้
เขาบอกว่าพี่พี่ชนรถเขาจริงเปล่า
ชนจริงแต่มันก็ว่าเหมือนกับว่ามันพุ่งออกมาใส่ผมอะ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ย ผมบอกว่าถ้าชนจริงน่ะ
ครับ
ก็ว่ามาเท่าไหร่แต่ผมบอกว่าผมจ่ายให้ไม่เกินพันหนึ่ง
อ่า ครับ
แล้ว หายรถผมยังไม่ถลอกเลย
ครับ
อืมมันบอกว่าเอาห้าพัน
อ่าฮะ
ห้าพันแล้วคราวนี้มันมาสักสิบกว่าคนน่ะแล้วมันมาลุมผมมันบอกว่างั้นขับตรงนี้เลย
ครับ
อืมสู้ไม่ไหวหรอก
พี่ก็เลยขับขับพี่ก็เลยขับรถหนีออกมา
อ่าแล้วคราวนี้มันมาลุมผมผมก็ตัดหน้าตัดหน้าชนเลย
เราเมาแล้วขับเราก็ยอมรับใช่ไหมผิดแต่ว่า
อ่าเรื่องเรื่องเมาแล้วขับโอเคได้ผมยอมรับ
เออยอมรับว่าเมาเราก็จับตัวไปโรงพักก่อนค่อยว่า
อื
ครับ
กันนะฮะ
ม
ตำรวจก็คุมตัวครับไปไว้ที่สภ.หนองปลือก่อนสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปส่วนคนเจ็บก็ให้กู้ภัยทำแผลแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลก่อนเราค่อยกลับมาโรงพักอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าจะตกลงเจรจากันยังไงดีสำหรับเหตุการณ์ที่เหตุการณ์นี้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ต่อยตีกันแต่เหมือนจับล็อกกันเนาะเพราะ
ใช่
เออ
เขาพยายามหนี
ครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะคุณผู้ชมลูกค้าเอารถมาซ่อมที่อู่ซ่อมเสร็จปุ๊บลูกชายของอู่แห่งเนี้ยเขาก็ขับรถไปส่งแต่ทำไมไฟมันลุกไหม้แบบนี้อ่ะเขาก็เลยหาสาเหตุกันนะคะมันลุกพึบพับแบบนี้ได้ยังไง
อืม
ดูสิยังไม่ทันจะถึงมือลูกค้าเลยค่ะไปเรียกดับเพลิงมาก่อนแล้วนะคะเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะมาสองคันเลยพยายามจะช่วยกันดับไฟที่ลุกไหม้รถคันนี้นะคะแลนด์โรเวอร์สีขาวค่ะ จุดที่ลุกไหม้เนี่ยจะเป็นบริเวณห้องเครื่องใช้เวลา สิบห้า นาทีละค่ะคุมเพลิงเอาไว้ได้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณปากซอยติวานนท์ปากเกร็ด สิบเอ็ด นะคะจุดนี้จะมุ่งหน้าแยกสวนสมเด็จน่ะแถวแถวนนทบุรีค่ะถามลูกชายเจ้าของอู่คุณศิวดลประจักษ์ค่ะเขาตกใจเขาก็บอกผมอ่ะกำลังจะไปหมู่บ้านเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านอเวนิวปากเกร็ดอ่ะก็จะเอารถไปส่งลูกค้าแต่อยู่ดีๆอ่ะผมก็เห็นแล้วความร้อนมันขึ้นแล้วควันมาตามเลยค่ะเหมือนสายน้ำมันขาดอ่ะและหลังจากนั้นค่ะไฟก็ไหม้เลยบริเวณหน้ารถนะคะเขาบอกโชคดีดับได้ทันไม่งั้นคงไหม้ทั้งคันแต่ส่งลูกค้าสภาพนี้มันก็ไม่ได้เนาะ
นั่นน่ะสิ โอ
ลูก้ค้าเห็นแล้วปวดใจอยากได้คันใหม่เลยมั้งอาอาอาลองฟังเขาเล่าดูค่ะ
ครับ
กำลังจะไปไหน
จะไปตรงปากเกร็ดตรงเนี้ยค่ะ ตรงห้า
อ่าอเวนิวหมู่บ้านเวนิว
เอาไปนิว
ค่ะ
เอารถมาส่งเหรอ
ใช่ค่ะ
เอารถมาส่งค้า
ใช่
คือรถออกมาจากอู่
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพอมาถึงตรงเนี้ย มันมีควันขึ้นตรงไหน
เอ่อ ความร้อนมันขึ้นก่อนแล้วก็ควันก็ขึ้นตามทีนี้แล้วก็เอ่อ
อ่าฮะ
เหมือนสายสายน้ำมันนะครับมันมันขาด
อ่าฮะ
อันนี้ไฟก็ลุกขึ้นเลย
อ๋อ
โอ้ยเอาเอาเอาประเมินความเสียหายกันก่อนเลยนะคะตอนนี้ยังประเมินไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะไปเรียกผู้เชี่ยวชาญนะคะตรวจหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็เรียกเจ้าของรถเรียกตัวแทนอู่ซ่อมรถมาคุยเรื่องค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ
ครับ ไปหมดเลยด้านหน้านะครับ
เออ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยุธยาครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็กระบะขาวล้อชี้ฟ้าเลยตกลงไปในคลองครับ คนขับเป็นข้าราชการครูบอกว่าไปทานข้าวกันกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว มอเตอร์ไซค์ตัดหน้า จังหวะนั้นเสียหลักลงคลองไปโชคดีที่ชาวบ้านไปช่วยไว้ได้ทันนะครับ นี่ฮะ ล้อชี้แบบนี้เลย เสียงแตรนี่กดยาวดังสนั่นเลยนะครับ แตรค้างครับ ตกลงไปในคลองตำบลมหาพรามอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ รถเนี่ยเครื่องยังติดอยู่เลยนะ ตอนที่กู้ภัยไปอ่ะ แตรดังยาวๆเลยครับชาวบ้านแถวนั้นเขาได้ยินเสียงก็มาช่วยเหลือกันนำตัวคนในรถเป็นพ่อแม่ลูก ลูกชายเนี่ยสองขวบเองนะครับ ช่วยออกมาได้ปลอดภัยแล้วก็ประสานรถยกลากขึ้นมาโอ้โหสภาพเละ
อืม
เละมาก ทั้งคันเต็มไปด้วยโคลนข้าวของในรถกระเด็นกระจัดกระจาย โชคดีนะครับชาวบ้านก็บอกว่าน้ำในคลองมันเพิ่งจะแห้งลงไปพอดี สามชีวิตนี้ก็เลยไม่จมน้ำ ส่วนเด็กที่ขาบาดเจ็บครับเป็นรอยขีดข่วนจากเศษกระจกเล็กน้อย สอบถามคนขับครับเป็นคุณครูนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพาครอบครัวออกไปทานข้าว กำลังจะขับรถกลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดมาก แกบอกว่าจังหวะเหมือนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าฟ้าบพอดีตกใจหักหลบครับรถเสียหลักพลิกคว่ำลงไปในคลอง และแกบอกว่าตอนลงไปตอนแรกมันมีน้ำเนาะเห็นเหมือนน้ำกำลังจะเข้ารถคิดอะไรไม่ออกกำหมัดต่อยกระจกลูกเดียวเลยฮะ
อื้อหือ
โชคดีชาวบ้านเขาได้ยินเสียงอ่ะแล้วแตรมันค้างชาวบ้านก็เลยรีบวิ่งเข้ามาช่วย ก็พาสามแม่ลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ ด้านพลเมืองดีครับคุณบุญส่งแอบกรานบอกว่าเสียงมันดังมากผมวิ่งออกมาดูก็เห็นรถคว่ำลงไปแล้ว ตกใจเหมือนกันลงไปเห็นคนขับพยายามต่อยกระจกนะฮะแกกับชาวบ้านแถวนั้นก็เลยช่วยกันงัดประตูเอาทั้งสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ
พาไปเตือนภัยเรื่องของนาทีชีวิตกันหน่อยขับรถปฏิบัติตามกฎจราจรกันหน่อยถ้าย้อนศรแล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบนี้ถึงขนาดเสียชีวิตครับ นี่นี่ดูนะดูนะดูนะเออเออเออนั่นไงนั่นไง้
เอ้า โอ ย
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ย้อนศรครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ภาพจากมือถือที่กำลังถ่ายขบวนแห่อยู่ฝั่งนู้นนะเห็นไหมเขาถ่ายขบวนแห่ ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของคุณยายขี่ย้อนศรมาอีกอ่ะ
เอา
เนี่ยแล้วก็โดนรถเก๋งชนไปเต็มๆครับ นี่คือถนนวงโตครับตัวเมืองชัยนาทฮะ
อืม
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ครับคนถ่ายคลิปตกใจแทบจะหัวใจวายอ่ะ ทำให้คุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตทันทีเหตุการณ์เกิดตอนบ่ายสองโมงครับวันที่สิบพฤศจิกายนตำรวจชัยนาทเชิญตัวคนขับมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
อืม อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะจับตาดูค่ะหนุ่มเสื้อเหลืองคนนี้นะคะขี่รถไปฝั่งตรงข้ามไปแล้วแล้วยังไง
โอ้ย
โอ้โหดูสิ มัวแต่มองทางซ้ายไงคะรถทางขวาจอดติดไฟแดงอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็มีกระบะขับฝ่าสัญญาณไฟพุ่งออกมาเลยอ่ะ
อืม
กลางแยกนะคะเนี่ยมีคนมาโพสต์ลง TikTok แล้วก็โพสต์ต่อในเพจ Social Hunter สองพันยี่สิบเอ็ด เขียนแคปชั่นสั้นๆว่าชนแล้วหนีค่ะ
อืม
เนี่ยหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาไม่รู้นะคะว่าเป็นยังไงต่อแล้วว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนแล้วมีการรับผิดชอบเกิดขึ้นไหมเพราะชนแล้วไปเลยตามตัวได้ไหมนะคะทางเพจไม่ได้แจ้งมาค่ะ
เหตุการณ์ต่อไปมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์คุณดูดีๆ
อืมโอ้ยโอ้ย
นี่คันนี้ นี่ ถามว่าเกี่ยวกันไหม
เออ
เออ
เกี่ยวตรงแฮนด์ตรงไหนหรือเปล่า
เออ
เออ
ถ้าดูดีๆซูมไปใกล้ๆจะเห็นว่าคันที่ขับอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ขับตามปกติอีกคันหนึ่งเร่งมาประกบฮะเดี๋ยวดูนะจังหวะประกบฮะ
อืม
แล้วถีบฮะ
อ๋อถีบ
ถีบแฮนด์มอเตอร์ไซค์
โอ้ยจังหวะมันเร็วมากจริงๆเลยนะ
เออ
ใช่ มองแทบไม่ทันฮะ ปล่อยไอ้คันที่มาทีหลังนะไปถีบแฮนด์มอเตอร์ไซค์อ่ะ จนรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ล้มไปต่อหน้าต่อตารถที่ขับตามหลังมาเกือบจะโดนทับโดนชนไปอีกรอบอ่ะและคันที่ไปถีบเขาหนีเลย
อืม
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 นี่หนุ่มสาวเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยต้องลงไปช่วยครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดตอนสี่ทุ่มคือวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะช่วงรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีกรุงธนบุรีถึงบางหว้าขาออกเพจเฮียขับรถเอามาแชร์ต่อแล้วตั้งคำถามว่ามึงทำงั้นทำไม
อืม
อยากจะทราบนี่ฮะ คอมเมนต์กันดุเดือดมากบางคนบอกว่าต้องจงใจแน่ๆ
เออ
แบบนี้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยอย่ายอม
อุ๊ย
เอา
อืม
ตามมาตามดู
อืม
ตำรวจด้วยนะฝากด้วยนะครับ
เหมือนเจตนาฆ่าเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใช่ ถึงตายได้เลยนะคะเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้คอมเมนต์กันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนาะหรือว่ารู้จักกันหรือมีปัญหากันนะคะเราก็ได้แต่คาดเดาค่ะอันนี้อีกเหมือนกันงงหนักมากคือขึ้นสะพานลอยกลับรถไงและผลปรากฏขึ้นไปนะกำลังจะกลับแล้วแต่มันลงไม่ได้อ่ะลงไม่ได้จริงๆไปดูภาพนี้ค่ะ
เออ
เห็นไหมอ่ะ
อืม
กำลังจะลงค่ะ อึดอึดอึด
ก็จะถึงแล้วนะ
เออ
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย <laughs> เฮ้ย ยังไงเนี่ย
ยังไงล่ะก็จะลงยังไงล่ะเนี่ยเอ
<laughs>
อเออทิ้งมอเตอร์ไซค์แบกมอเตอร์ไซค์หรือยังไง
เนี่ยนะ วิภาวดีรังสิตใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะวุตาจดจำเก่งมากเลยจุดนี้หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรไง
นั่นไง เออเอ้า
เนี่ยค่ะ
อยู่ทางก็หาย
โอ้ มันหายไปเฉยเลยอ่ะลงไม่ได้ปลายทางเป็นร่องริมถนนค่ะกินพื้นที่เข้ามาถึงตีนสะพานลอยเลยอ่ะโอ้ยเขาเลยโพสต์ลง TikTok นะคะและเขียนแคปชั่นว่าเกือบลงไปนอนกอดดินละ
อื
<laughs> คือถ้ามาเร็วแล้วไม่ทันสังเกตนี่พรวดพลาดพุ่งลงไปเลยนะ
ม บินเลยอ่ะ
ถูกชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะบอกถ้ามาตอนคืนจะทำยังไงอันตรายมากไปอีกนะคะอ่ะล่าสุดล่าสุดน้องเดียเกษราบัวลอยค่ะนักข่าวช่องแปดของเราก็ไปแล้วนี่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 
อืม อันนี้อะไรจำลองเหตุการณ์
จำลองเหตุการณ์ให้ดูแบบเอ๊ยยังไงดีเนาะฝั่งหนึ่งมีบันไดสำหรับเดินขึ้นส่วนอีกฝั่งให้มอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นแล้วก็มีการเอาแท่งเหล็กสีเหลืองๆเนี้ยมากั้นไว้ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้น
อ่า อ๋อเหรอ
ทางลงล่ะก็ตามที่เห็นในคลิปนะคะน้องเดียบอกเลยวัดจากสายตาแล้วสูงจากพื้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรคือไม่อยากนึกสภาพเลยอะถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะเป็นยังไง เนี่ยแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำยังไงล่ะเอาแท่งเหล็กแบบนี้มากั้นไว้แล้วเช่นกันนะคะ
ครับ
เอ้ามันเป็นทางกลับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ
ถูก
แล้วไปกั้นอย่างเงี้ยจะกลับยังไงอ่ะ
มันไม่ให้ใช้แล้วเหรอ
ก็ไม่ให้ใช้แล้วคงมันมีปัญหาว่าแบบทางลงลงไม่ได้
อ๋อ
เอ้า
เอ้ย
เออหรือเปล่า
ทำไมไม่ซ่อมทางลงเนาะ
ก็นั่นนะสิไปถามพี่วินดีกว่าไหมเออไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่หน้ามหาวิทยาลัยค่ะเขาก็บอกไอ้ช่วงที่ไม่มีแท่งเหล็กเนี่ยเวลาเช้าเวลาเย็นเนี่ย
เออ เออเออ
เออเนี่ยไง
มอเตอร์ไซค์ก็จะมากลับรถถูก
สูง สูงมากสูงมาก
ใช่
โอ้
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขานิยมจะมากลับตรงจุดเนี้ยเพราะว่าไม่ต้องไปยูเทิร์นไกล หนึ่งถึงสองกิโลเมตรใช่มันสะดวกมากเลยแต่ไอ้ไม่มีทางลงเนี่ยดิคือยังไงอ่ะเขาไม่ซ่อมสักทีใช่ไหมก็บอกพังมานานแล้วด้วยนะ
ไม่ต้องอ้อม อืม เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเคยมีคนเจ็บคนตายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เนี่ยแต่พอเอาแท่งเหล็กมากั้นน่ะมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่ขึ้นไปอีกเลย
เอาเหรอ
มันขึ้นไม่ได้นะ
พวกก็บอกกันปากต่อปากอ่ะเออบอกไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
พี่วินพี่วินขี่มอเตอร์ไซค์รอบกรุงเทพไหมหาเงินสนับสนุนแล้วก็ทำเนี่ย
เนี่ย เออ เออ
โปรเจกต์แบบว่าเออถมถมราวสะพานถมใต้สะพานอะไรเงี้ย
เฮ้ยดิ
เออโอ้นี่
แบบนี้จะได้ใช่ไหมที่น้องเดียโอ้โหนี่ยอมใจจริงๆเลยอ่ะ
น้องเดียนิดอือหือ
คือจำลองให้ดูไงถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะเป็นยังไงแอกเลยนะคะ
ใช่
นั่นน่ะนั่น
ตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นนะ
เออถูกต้องเนี่ยแต่ตอนนี้เขาเอาไอ้เหล็กเป็นสีเหลืองๆไปกั้นไว้แล้วนะคะและพี่วินก็บอกกันปากต่อปากแล้วคนต่างพื้นที่ก็จำไว้แล้วกันไปไม่ได้
ครับ อืม
เออ
แล้ว
อืม
อูยอมใจเนาะ
โอ้โห
โบนัสต้องมา
แถวมอเกษตรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่
เออเออน้องๆแถวมอเกษตรอ่ะเขาก็จะมีกิจกรรมนะค่ายอาสาอะไร
อืม อ่
ใช่ใช่
เงี้ยเขาก็จะมีเล่นดนตรีไปขอเงินบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือกิจกรรมของ
า
ครับ
น้องๆถ้าตั้งจุดนี้นะ
อืม
คือแบบเออมาทำกิจกรรมมาเออ
เออ ค่ะ
รณรงค์นะทุกคนนะช่วยกันนะคนละนิดคนละหน่อยแล้วเอาตังค์สนับสนุนกันมาแล้วก็มาถมนะ
หรอ
ซื้อหินซื้อทรายซื้อดินมาถมนะสักลำนึงก็น่าเอาอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ
เออแต่ทำไมบ้านเราเป็นงั้นทำไมไม่ใช่หน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ เออ
<laughs> ใช่ไหม
มันต้องเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะสำนักงาน
เออ
เออ
เขตไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่วิ่งก็ว่ายน้ำไม่ว่ายน้ำก็ต้องมาตั้งโต๊ะบริจาคกันนะนะ
อื ม
อืม
เอออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะเผื่อผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วก็จะได้เข้าไปดูแลนะครับไปกันที่อยุธยาครับคุณผู้ชมครับงานนี้เจ้าของเล้าไก่บอกว่าจะเอาอาหารไปให้ไก่
อ่า
พอไปถึงเล้าไก่ปุ๊บไม่เจอไก่เจอไอ้เหลือมแทนนะมันกวาดหมดเล้าเลยไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนี่ครับ กู้ภัยพร้อมกับทีมอสรพิษวิทยาช่วยกันจับงูเหลือมตัวยักษ์ เข้าไปกินไก่ในเล้านี่
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสอง ครับหมู่เก้าตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากเจ้าของบ้านแจ้งว่างูมันเขมือบหมดเล้าเลยแม่ไก่กับลูกไก่เหลือรอดแค่ตัวเดียว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเยอะกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับพยายามจับงูออกมางูก็อ้าปากสู้พยายามหนีนะนะ
โอ้โน่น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 
นี่ นี่ แรงเยอะ ตัวเนี่ยอวบอ้วนเลยครับก็คาดว่าน่าจะซากไก่ทั้งนั้นนี่ลากออกมาได้แล้วเพราะผู้หญิงจับด้วยเหรอ
อืม
นี่ฮะ วัดความยาวได้สี่เมตรตาขวาบอดด้วย พองูรู้ว่าหนีไปไม่รอดแล้วทำไงรู้ไหมฮะ คืนซากไก่ คืนของกลางขย้อนออกมานี่คุณผู้ชมฮะ
อันนี้มันตั้งใจคืนของกลางใช่ไหมหวังว่าจะรอดไงเหรอ
เออเลื้อยหนีไม่ไหวไงนี่ไงฮะออกมาเป็นตัวเลย
เออ
อืม
แล้วก็พยายามจะเลื้อยหนีไปเจ้าที่ไม่ปล่อยครับ รวบเอาไว้นะเอาบ่วงคล้องคอเอาไว้ทีมอสรพิษวิทยา เจ้าของบ้านนายชนาชนสุวรรณกูฏครับบอกว่าตัวเองเอาอาหารมาให้ไก่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันเหลือตัวเดียวมันไปไหนหมด เข้าไปดูด้านในปรากฏนู่นฮะพี่เหลือมตัวยักษ์ขดตัวอยู่ด้านใน ก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับนะครับบอกว่าเดี๋ยวสงสัยจะต้องเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคดูละมั้งเพราะไม่เคย
โอ้ยโอื
อ ม้
เออไม่เคยมีงูเข้าบ้านตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อันนี้นี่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 
อืม
มันใหญ่จริงๆอ่ะ
ใหญ่มาก
เอาวัดหน่อยวัดเลย
สี่เมตรกว่าเขาบอกเกือบห้าเมตรนะฮะ
นะเออ
เออฟังบ้านเลขที่ทันไหมครับ
ฮะ
เออเออเออ
ยี่สิบทับสองฮะ
เอออีกสองวันเนาะ
อืม
ว่ากันไป
ครับผมไอ้ที่ไม่อยากเจอก็เจอกันจัง
เออ
จริง
และไอ้ที่อยากเจอเนี่ยไม่ค่อยได้เจอหรอกนานๆจะมาปรากฏตัวให้เห็นทีหนึ่งแถวแถวแม่กลองครับคุณผู้ชมครับตรงอ่าวแถวแม่กลองอ่ะเขาว่ากันว่ามีโลมาสีชมพูมาปุบปุบโผล่ให้เห็นแล้วล็อตนี้มาเยอะด้วยนะไปดูครับ
อ่ะ ค่ะ อืม
นี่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  อ่า ตัวนู้นนู่นอีกตัว สองตัวนะ
โอ้
เป็นไง
ย
โลมาสีชมพูแล้วก็สีดำนะฮะ
โอ
อืม
สอง้สามตัวนี่แหละปุบปุบโผล่โผล่ครับให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันแล้วก็ชาวประมงก็ได้ดูกันแล้วก็ถ่ายคลิปออกมาไว้ นะฮะบอกว่าขณะตอนนั้นเนี่ยนะกำลังจะออกเรือไป ตกปลาในทะเลอ่าวไทยตรงเพชรบุรี นะขณะล่องเรือผ่านอ่าวแม่กลองที่แม่น้ำแม่กลองไหลออกมาสู่ท้องทะเลเนี่ยนะครับเขาเรียกอ่าวแม่กลองใกล้กับคลังน้ำมันบางแก้วที่อำเภอบ้านแหลมก็มาเจอฝูงโลมาเนี่ยแหละครับมาปุบปุบโผล่
ครับ โอ้
ให้ได้เห็นกันตื่นตาตื่นใจมาก
อืม
เออ
เพราะมันห่างจากฝั่งไป สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะ
อืม
ไกด์นำเที่ยวกับลูกเรือประมงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝูงโลมาและวาฬบรูด้านะมาหากินในพื้นที่ทะเลของเพชรบุรีแล้วก็อ่าวแม่กลองถือเป็นความโชคดีของนักท่องเที่ยวที่ออกมาตกปลาแล้วได้เจอฮะ
เออ
ครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้ยดีใจอ่ะเหมือนเป็นของขวัญจากท้องทะเลเลยเนาะ
เนาะ
อ๋อ
แถวแถวขนอมนี่เขาก็เจอกันบ่อยนะ
อืม
โลมาสีชมพูใช่ไหม
แล้วเขามีการใช่จัดทงจัดทริปไปดูโลมากันอ่ะ
ครับ
เนี่ยโอ้ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ครับ
ใช่ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง